ลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น PRESTON จาก Power Reform ลู่วิ่งอัจฉริยะที่ให้พื้นที่ที่วิ่งกว้าง วิ่งสบาย ไม่อึดอัด ฟังก์ชันเยอะที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ ZWIFT เกมวิ่งออนไลน์ กับเพื่อนทั่วโลก โปรแกรมวิ่งมากถึง สิบห้า โปรแกรม พร้อมเครื่องนวดกระชับสัดส่วน ดัมเบล จานหมุน Twist และฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมาย ลู่วิ่งไฟฟ้า PRESTON ใช้มอเตอร์ให้กำลังสูงสุดถึง ห้า แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุด ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับน้ำหนักผู้ใช้ได้มากสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม วิ่งต่อเนื่องได้นานถึง สี่ ชั่วโมง เพียงพอต่อการออกกำลังกายทั้งหนักและเบาทุกรูปแบบ สายพานกว้างวิ่งได้สะดวก มีความกว้างถึง ห้าสิบสอง เซนติเมตร และความยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร รองรับคนตัวสูงสามารถวิ่งออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องกลัวว่าจะแคบหรืออึดอัดระหว่างการออกกำลังกาย สามารถปรับความเร็วสูงสุดได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถเพิ่มความท้าทาย จำลองการวิ่งหรือการเดินขึ้นเขา เพื่อการเบิร์นที่มากขึ้น ด้วยการปรับความชันได้เพิ่มถึง ยี่สิบสอง ระดับ ลู่วิ่งไฟฟ้า PRESTON ออกแบบมาโดยคำนึงถึงความปลอดภัยในการวิ่ง เป็นลู่วิ่ง สอง ชั้น Double Layer พร้อมระบบรองรับแรงกระแทก AirTech ลิขสิทธิ์เฉพาะจาก Power Reform ช่วยลดแรงกระแทกที่เข่าและข้อเท้าเป็นอย่างดี ทำให้รู้สึกวิ่งนุ่ม สบาย และปลอดภัยต่อเข่าและข้อเท้ามากกว่ารุ่นอื่นๆ หากเกิดอุบัติเหตุขณะวิ่งยังมีระบบ Safety Key ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการวิ่ง ลู่วิ่งจะหยุดในทันทีที่สายหลุดออกจากเครื่อง หน้าจอ แอล ซี ดี แสดงความเร็ว เวลา ระยะทาง แคลอรี่ ชีพจร พร้อมลำโพงช่วยเพิ่มอรรถรสในการวิ่งอีกด้วย ง่ายเพียงแค่เสียบสายที่ให้มากับตัวเครื่อง ลงกับโทรศัพท์มือถือ หรือจะผ่านระบบ ยู เอส บี ก็ได้เช่นเดียวกัน มีโปรแกรมให้เลือกวิ่งมากถึง สิบห้า โปรแกรมประกอบด้วย สิบสอง โปรแกรมอัตโนมัติ สาม โปรแกรมนับถอยหลัง และมีโปรแกรม แฟต ช่วยคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ ของผู้ออกกำลังกาย เพื่อวัดผลการออกกำลังกายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมี Smart Adjust ปุ่มหมุนปรับความเร็วที่คอนโซลของลู่วิ่ง ช่วยให้การปรับความเร็วระหว่างวิ่งการออกกำลังกาย สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น สามารถพับเก็บด้วยระบบ Hydraulic Soft Drop ประหยัดพื้นที่พับเก็บขึ้นลงสะดวก นุ่มนวล ผู้หญิงก็สามารถพับเก็บได้ด้วยตัวเอง สำหรับการดูแลรักษาก็ทำได้อย่างง่ายดาย เพียงหยอดน้ำมันไปในตำแหน่งสำหรับหยอดน้ำมันของลู่วิ่งไฟฟ้า ระบบ Auto Lubrication จะทำการหล่อลื่นสายพานลู่วิ่งอัตโนมัติ ช่วยให้ลู่วิ่งทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเพิ่มอายุการใช้งานของลู่วิ่งไฟฟ้า ลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น Preston มาพร้อมกับเครื่องนวดกระชับสัดส่วน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนวดสั่นสลายไขมัน และสามารถใช้นวดเพื่อผ่อนคลายได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเอว ไหล่ ต้นขา ก็สามารถใช้กับเครื่องนวดกระชับสัดส่วนได้ทันที พิเศษสุดแถมจาน twist กระชับสัดส่วน และดัมเบล หนึ่ง กิโลกรัมสองข้าง สำหรับผู้ที่ต้องการออกกำลังกายหลากหลายมากขึ้น ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ลู่วิ่งไฟฟ้า Preston ยังเป็นลู่วิ่งที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Zwift และเกมวิ่งออนไลน์ที่วิ่งไปพร้อมๆกับเพื่อนทั่วโลก ทำให้การวิ่งบนลู่วิ่งไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพียงแค่มีมือถือ แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์ใดๆที่สามารถติดตั้งแอปพลิเคชัน Zwift ได้ ก็สามารถเชื่อมต่อกับลู่วิ่งไฟฟ้า Preston ได้ทันที ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ ลู่วิ่งไฟฟ้า Preston จาก Power Reform จึงเป็นลู่วิ่งไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ต้องการลู่วิ่งไฟฟ้าดีๆ สายพานกว้าง วิ่งแล้วไม่อึดอัด ปลอดภัยต่อเข่าและข้อเท้า มีอุปกรณ์เสริมเครื่องนวดสลายไขมัน และยังเชื่อมต่อ Zwift ได้ ทำให้การวิ่งไม่เป็นเรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไป
Power Reform, innovative fitness equipment.